สวัสดีทุกคนกันด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องต็อกกี้ทีวีกันอีกแล้ว ตอนนี้เราจะมาเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี ไปเล่นเลย ไม่พูดห้ามตามเพลงนะเด้อ พี่อยู่ทีมสีแดง ไม่อยู่ทีมสีฟ้า มันดูแบ๊วเกินไป มาดูแบ๊วเกินไป มันอยู่ทีมสีแดงตั้งหากถึงจะเท่ ชอบสีแดง เดี๋ยวเข้ามาตั้งนี่ครั้งที่สองที่เข้ามา คงบักมาอาเจยมาที่ไหน นี่ก็คือแต่งตัวใหม่ย้อมสีผมใหม่ ได้หูฟังได้เสื้อได้กางเกงได้กระโปรงแต่ไม่ใส่กระโปรงไม่ชอบใส่กระโปรง ใครที่ ไม่ชอบเล่น พี เค เอ็กซ์ ดี คุณคิดผิดคุณคิดผิด ใครที่ไม่ได้เล่น พี เค เอ็กซ์ ดี นั่นน่ะ คุณคิดผิดครับ เอ่อ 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 อะไร มันจะเข้าใครใคร อืมน่า คือซื้อลายไฟแต่ ไม่ได้ซื้อลายพื้นเพราะว่ามันแพงเกินดูเงินก่อน จริงๆเคยมีเงินตั้งเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น พอซื้ออันนี้เนี่ยแหละชิง หายไปกับตา หมดตูดเลยจ้ะ นั่น อืมเดี๋ยว เอ่อ เอ่อ เจ็บ ห้องนอนของเราต้องมีสิ่งนี้ ใส่กล่อง ส่วนอันนี้ ตรงนี้แหละ ซื้อ โอเคครับแค่นี้พอเงินก็หมด อุ๊ยกดผิด โอ้โหตั้งหนึ่งพัน ใครมันจะไปซื้อนะ คนนี่ นี่ไง ได้ฟรีมาด้วย ตรงนี้เจ็บ ฮ่า ได้ได้ได้ ได้ได้ได้ ได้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 อะไรเนี่ย จิ๊บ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  ในโทรศัพท์อ๋อ วิดีโอเพิ่ม ไม่ดูจ้า ไม่มีวันดูด้วย อ่ะมีอะไรจะให้ดูก่อนนะ สติกเกอร์เนี่ย แป๊บหนึ่ง ถ้าเราไปทำอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยมันจะได้ลายนี้แต่ถ้าเราไปเล่น แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเล่นให้ดูก่อน ถ้ามีคนถามว่า ทำไมถึงห่างหายการไปนาน เอ้ยกันไปนานติดเรียนครับ คือพี่มันแบบก็พี่แบบ เอ่ออะไรนะ คือพี่แบบเอ่อพี่ไม่เปิดเทอมอะ แต่พี่เรียนออนไลน์ พี่เลยติดเรียนไปหน่อยจนลืมอัดคลิปนะ คนจะมาอัดคลิปวันนี้แหละหาเวลาว่าง นี่ถ้าเรามาเล่นตรงนี้เราได้สเก็ตบอร์ดแล้วก็ไปแข่งกับเขานะ เราถึงได้อันเนี้ย จำได้แล้วใช่ไหมนี่ถ้าเราแข่งตรงนี้ตรงที่พี่อยู่เราจะได้สเก็ตบอร์ดอันนี้ เขาบอกเลยว่า อย่างเท่ คือมันต้องรอบตรงนี้ต้องวิว วิว ถึงตรงนี้ อ่ะเล่นให้ดู อะโชอะชึบอะชึบอะโชท้าย go มันมีคำว่า go จะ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 ยังไม่เห็นจะหลบอะไร ถ้าใครอยากจะขี้โกงนะ อย่างนี้เลยจ้า โกงได้นะโอ้ยต้องใส่โซ่สดนะต้องอยู่ดีๆฮ่าเป็นไรเนี่ย เจอ อะเออโอ้อีโอ อยู่ตรงนี้ตั้งแรกดีแล้ว แล้วก็ โอ้โอ้หวัดดีไอ้สีฟ้า ฉันต้องชนะ พบกันเหรอ โอ้โหแมวของเราเอเละเลือดลิ้นพัน level up แล้ว น้ำลายไหล อ่า อาโจ ชึบถ้าเรามาวันไหนมันก็จะให้แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บหนึ่งนะถ้าวันนี้วันที่สองที่เข้ามาสามสี่ห้าหกเดี๋ยวนะสองสามวันที่ห้าจะได้เจ้านี้แต่พรุ่งนี้มาอัดแต่พรุ่งนี้จะอัดงั้นจะอัดตอนมีเวลาว่างนะทุกคนเนี่ยจะได้พูดละวันจะได้ที่เดินไม่ได้ลงไม้แมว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 กุยอะแมวกุยอะแมวแมวฉันเอาอยู่หนีไงโอ้โหนี่คือการฝึกแมวให้เดินลงมาจากโหฝึกดีกว่าชีวิตจริงสิเจยอ่ะอืมโอ้ความรักอะเฉยอ่าตัวนี้เราแค่ว่าเชยอ่ะอืมขอบคุณสีมากใครบันอืมรีไว้เหรอจิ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 อ่ะได้ค้าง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 นิดหนึ่งค้างนิดหนึ่งขอโทษด้วยนี่ปะอ๋อตรงเนี้ยมันทำเป็นแบบยานอวกาศสวัสดีทุกผมผิดอะไรให้ทุกคนข้างบนนั้นมีเออเออเออให้ข้างบนนั้นมีไอ้กล่องนั้นด้วยอ่ะว่าถ้าเราบินได้มันจะดีมากเลยเป็นไรไปเลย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 ต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนเลยชึบตรงนี้ขอบอกว่าพี่เย็นไปแล้วพี่แบบพี่แจกก็เถอะ พี่เล่นกากมากเลย เขาว่าพี่พี่ปิดไมค์ เดี๋ยวพี่จะปิดไมค์ตอนนี้สามสองหนึ่งปิดไมค์ ปิดไมค์สิเฮ้ย ปิด ปิดปิดไมค์ปิดไมค์ ปิดไมค์ปิด ไม่ ปิดเสียงตอนนี้นะสามสองหนึ่งปิด ไม่ อะไรเนี่ย นี่คือไอ้ใหญ่ที่ ช่วย ช่วย ฮ่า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  ปิดเสียง โอ้โห ไม่ปิดเสียง โอ้อย่าง อย่างง่าย ว่องอย่างไวไวอย่างว่อง อ่ะเราอีก ดูมันกระโดดเล่น มันกระโดดมั่ง อ่ะอ่อนให้ไม่อ่อนแล้ว นี่แหละ เป็นไร โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไม่ใช่ ย่า โยโฮ โอเค ดีใจมากเลย อยากได้อันนี้แบบ แบบฟรีๆอ่ะมีไหมอ่ะ เล่นบนดีกว่า เล่น เมื่อตอนเช้าใช่ไหมโอ้ไม่นะเอาอย่างนี้ดีกว่า เราเล่นแค่ตอนไหนนะครับ อะไรครับนี้ คือเริ่มเกมมาเขาจะให้เราเลือกว่าจะอยู่ทีมไฟ หรือทีมน้ำนั่นเอง เฮ้ย แป๊บนึงขอดูก่อน อยู่ตรงไหน ยังไงเขากระโดดไปตรงนั้น ทำไม ไม่ไม่รู้ ไม่ค่อยไม่รู้ ไปเสียงหนึ่งไปสามสองหนึ่ง โอ้ ขอโทษทีตะกี้นี้เออ คืออัดในโทรศัพท์เป็นแบบนี้แหละ ขอโทษตัวเองก่อนเถอะ ไอ้หมีกุจิ หยด ปิดไมค์ดีกว่าได้เข้าไปเพื่อ โหคนนี้เทพมาก อย่างเทพ งั้นขอไม่ใช่เลย แป๊บหนึ่ง แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนะ